ฝายแม้วคือฝายชะลอน้ำในโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยใช้วิศวกรรมการก่อสร้างแบบพื้นบ้าน เพราะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น มาก่อร่างเป็นฝายชะลอกั้นน้ำในลำธารให้ไหลช้าและขังอยู่ในพื้นที่นานพอที่ผืนดินโดยรอบจะดูดซึมไปใช้ให้เกิดความชุ่มชื้นแก่พื้นป่า อีกทั้งสามารถใช้ทดน้ำให้มีระดับสูงพอที่จะสูบไปใช้ในหน้าแล้ง โดยได้มีการทดลองสร้างฝายแม้วขึ้นเป็นครั้งแรกที่โครงการห้วยห้องไคร้จังหวัดเชียงใหม่จนประสบความสำเร็จและเป็นตัวอย่างที่ดีของการบริหารจัดการน้ำเชิงอนุรักษ์ให้แก่พื้นที่อื่นต่อไป ด้วยสองมือของพ่อนี้ที่ทรงเป็นต้นแบบทางความคิดของการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ เช่นการสร้างฝายแม้วที่จะช่วยฟื้นฟูป่าและสร้างความอุดมให้แก่ต้นน้ำสืบไป